รายการวันที่ 18 มกราคม บริษัทจัดทำใบวางบิลให้ บจก.ไทยเทรดดิ้ง ดังนี้ 1. ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 2. ใบลดหนี้ขายเชื่อ เลขที่อ้างอิง SM 0001/00001 ลูกหนี้รับวางบิลและนัดชำระหนี้วันที่ 27 เดือน 1 ปี 58 เมื่อเข้ามาที่หน้าระบบแล้ว เราจะกดเลือกไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นเลือกใบวางบิล SL ค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้นะคะ ส่วนวันที่โจทย์ได้บอกมาแล้วคือวันที่ 18 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสลูกค้าหากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ จากโจทย์ได้บอกมาแล้วคือบจก.ไทยเทรดดิ้ง กด Enter เพื่อเลือกค่ะ ใบวางบิลจะลงวันที่ 18 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ส่วนวันรับชำระโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ คือวันที่ 27 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ เลขที่อ้างอิงหากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลขที่อ้างอิงเราจะเลือกเลขที่ ISI 001/0002 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ ในที่นี้โจทย์จะรันให้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยยอดสุทธิจะเท่ากับ 33,170 บาทค่ะ จากนั้น กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์ ดังนั้นจึงกด No ค่ะ